สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิวจอ Monitor ตัวเล็กนะครับ ที่เป็นการ์ด capture ในตัว ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่หาจอ Monitor ตัวเล็กนะครับ ที่เอาไว้ต่อกล้องนะครับ ออกมาเป็นจอเพื่อให้ดูได้ชัดๆ เล็กน้ำหนักเบา มันคือตัวนี้เลยนี่คือ Portkeys นะครับ PL5 อืมกล่องอยู่นี่ ตัวนี้เป็นการ์ด capture ในตัวด้วย โคตรดี แล้วก็แบตเตอรี่ที่มันใส่เนี่ย มันยังคงใส่เหมือนเดิมนะครับ คือแก๊งตัว เอ็น พี เอฟ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าห้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ แบตเตอรี่ของพวกไฟ แอล อี ดี หรือว่าหรือว่าอุปกรณ์กล้องพื้นฐานเลยนะครับตัวนี้ และตัวนี้ถ้าดูจากพอร์ตตรงนี้นะครับ มันสามารถต่อ USB Type-C ไปได้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นการ capture แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยงจาก USB จาก power bank ก็ได้ เอามาดูกล่องก่อนนะครับ กล่องเนี่ยผมว่าเขาทำมาสวยนะ มันคือจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็น Monitor ตัวเล็ก ซึ่งน้ำหนักเบามาก น้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม คือโคตรเบา เบาโคตรๆตรงนี้มันมีสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ อ่าอันนี้เขาแถมตัว cold shoe adapter ที่เป็นแกนทิวมาให้ด้วยนะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัมเองโคตรเบาเลย ขนาดนะครับยาว สิบสามจุดห้า เซนติเมตร กว้างนะครับ แปดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความหนาของมันอยู่ที่ สองจุดสอง เซนติเมตร วัสดุก็คือเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ผสมกับโพลีคาร์บอเนต ผมซูมให้ดูชัดๆ หน้าจอ มุมทะแยงเนี่ย ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ห้าจุดสี่ นิ้ว ตรงนี้มีช่องระบายความร้อนนะ แผงวงจรเล็กๆ อยู่บางๆ พลาสติกนะครับ สกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วอยู่ข้างๆ USB สามจุดศูนย์ ตัวนี้เอาไว้เป็นการ์ด capture เสียบเข้าคอมเจอเลย เดี๋ยวผมค่อยเสียบให้ดูนะ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยงได้ด้วยนะครับ มี HDMI out นะครับ Pass to out นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ HDMI in หนึ่ง พอร์ตนะครับ in เนี่ยรองรับ โฟร์ เค สามสิบ นะ แต่ output ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ นะครับ มีพอร์ตหูฟังนะครับ มีพอร์ตไมค์ in ด้วย โคตรดี ข้างบนเป็นสวิตช์นะครับ เป็น hard button ผมชอบมากเลย ไอ้ปุ่มแบบสวิตช์ไปสวิตช์มาแบบนี้ นี่คือ on off on off นะครับ ตรงนี้เป็นตัวเลื่อนสลักล็อก อันนี้คือสลักล็อกตอนเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนี่แค่นี้ปลดล็อกแค่นี้นะครับ ตอนใส่ก็ต้องกดนะ กดให้มันปลดล็อกนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เป็นตัวล็อกสำหรับ Light ยู ไอ เขาเขียนว่า Light ยู ไอ อยู่ ก็คือห้ามมือไปโดนเออ ก็คือพูดง่ายๆก็คือปุ่มล็อกจอแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ basic ง่ายๆแค่นี้ อันนี้น่าจะเป็นช่องลมออกนะครับ ลมเข้าน่าจะอยู่ตรงฝั่งนี้มั้ง น่าจะข้างหลัง ผมไม่แน่ใจตัวไหนเข้าตัวไหนออก Portkeys PL5 สเปคเขียนอยู่ข้างหลังตรงนี้หมดเลย จอ ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดของจอเนี่ยคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งหนึ่งห้าสอง นะครับ In โฟร์ เค สามสิบ นะครับ Out Full เอช ดี ความสว่างคือ ห้าร้อย nit ไฟที่ใช้เนี่ยประมาณ เจ็ด วัตต์เท่านั้น สีที่มันแสดงผลนะครับ หรือว่า Color Depth เนี่ยคือ สิบ บิตนะครับ แต่ว่าเป็น แปดบวกสอง FRC ก็คือเป็นจอ แปด บิตนั่นแหละ แต่ว่ามันจะจำลองสีอีก สอง บิตขึ้นมา ก็คือประหนึ่งสิบ บิต มันก็จะเนียนตาขึ้น ความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อย nit ก็ค่อนข้างสว่างนะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ กล่องสวยๆของมันมีแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ มาดูกล่องข้างในมีอะไรบ้าง ไอ้กล่องข้างในนี่ก็ทำมาแปลก ก็คือผมจะต้องแกะไอ้ตรงเนี้ย อืม แกะโดยการงัดมันขึ้นมาเนี่ย แปะ โอ้ยเจ็บนิ้ว โอ้ยเจ็บนิ้ว อ่ะ งัดขึ้นมา แล้วต้องงัดด้านข้างด้วย มันต้องใช้นิ้วงัดอะทำไมมันทำแบบเนี้ย โอ้ยเจ็บนิ้วอ่ะแล้วค่อยเปิดออกมานะครับเปิดมาจริงก็จะมีจออยู่ข้างในนะครับมีโฟมกันกระแทกนะครับแล้วก็มี hood อ่า hood ไว้ใส่ด้วย เป็น hood พลาสติกธรรมดานะครับ Portkeys ทีนี้ใส่ยังไง ง่ายมาก อย่างแรกคือถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเอ่อตรงนี้ฝั่งสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับมีสองฝั่งนะสกรูหนึ่งส่วนสี่นิ้วมีสองฝั่งนะครับเอาตัวประกบสองฝั่งเนี้ยปึ๊บแปะเข้าไปสองฝั่งของจอก่อนนะครับ นี่หันออกมา แบบนี้ปึ๊บโอเคแล้วมันก็จะมีตัวล็อกซึ่งเราก็แค่ เอาไอ้ตัวล็อกเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยวิธีใส่นะครับก็คือใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้นะครับคือมันมีร่องอยู่ใช่ไหมก็ใส่เข้าไปตรงๆแล้วก็ดันเข้ามาแค่นี้คือดันตามรอยเลย ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ดันจบนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันคือใส่เข้าไป ปุ๊บแล้วก็ดันลงมาจบนะครับ อืมมันก็จะเป็น hood ธรรมดาธรรมดาอันนึงนะครับน่ารักแล้วก็เล็กพกง่ายเบาด้วยมันขยันทำเป็นแบบพลาสติกเบาๆหมดเลยนะโคตรเบาเลยนะครับเปิดตรงนี้ออกมาโฟมกันกระแทกออกมานะครับก็จะมีสายที่แถมนะครับเป็นสาย USB C to C แล้วก็ไอตัวนี้เป็น Type A นะครับเป็นแฟลชไดรฟ์ผมเข้าใจว่าน่าจะให้ไว้อัพเฟิร์มแวร์หรือว่าเอาไว้โหลด LUT ใส่เข้าไปนะครับจอ Monitor ของกล้องเนี่ยมันโหลด LUT ใส่เข้าไปได้นะ อ่าแล้วก็ USB Type A to C สามจุดศูนย์ นะครับแถมประแจมาให้ด้วยนะครับแล้วก็การ์ดของ Portkeys นี่ อ่าจบเท่านี้ แต่เดี๋ยวตอนทำเนี่ยผมถอดไอตัว hood นี่ออกก่อนแล้วกันนะครับจริงๆวิธีถอดเนี่ยก็คือถอดจากไอพลาสติกข้างนอกตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นก้อนเดียวกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้เลยที่เขาแถมเนี่ยของดีเลยนะครับคุณภาพเลยนะครับไอประแจตรงนี้ก็คือเอาไว้ขันตัว cold shoe adapter ตัวนี้เนี่ยแหละ อ่ะ ติดเข้าไปข้างล่างตรงนี้หมุนแล้วค่อยเอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปติดกับ hot shoe ของกล้องแต่เดี๋ยวผมยังไม่ติดกล้องเดี๋ยวผมขอลองเปิดให้ดูก่อนนะครับวิธีเปิดก็คือเอาแบตเตอรี่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับซึ่งปกติเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่ได้ใส่ไม่เข้านะครับเออใส่ไม่เข้าเลยแปลกมากอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับมันจะต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อนครับปลดล็อกปุ๊บเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวปลดล็อกแบตเตอรี่เนี่ยพอปลดล็อกปุ๊บ ปุ๊บแล้วค่อยดันเข้าไปเออดันเข้าไปเข้าแล้วแค่นี้เอง เอามากล้องมา กล้องที่ผมใช้ถ่ายนะครับตอนนี้คือ Canon อาร์ ห้า Mark ทู วิธีเปิดนะครับตรงนี้สวิตช์ on พอ on ปุ๊บตรงนี้มีไฟสีเขียวขึ้นแล้วข้างหลังก็จะมีพัดลมระบายออกมานะครับพัดลมเป่าออกหรือเปล่าตรงนี้ฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจอก็จะติดออกมารอมันบูตแป๊บหนึ่งนี่คือเวลาจริงเลยนะ ผมก็จะได้ยินเสียงพัดลมเริ่มดัง นี่ อันนี้เป็น Move Norm นะครับเป็น โอ เอส ของเขานะครับ ทีนี้เราก็เอาพอร์ต HDMI in นะครับใส่เข้าไป ไอ้นี่มันฝั่งเอานี่ว่ะผมเอากล้องมาวางไว้ฝั่งนี้ นะ แล้วก็ in ใส่เข้าไป in อยู่ฝั่งนี้ปุ๊บ เรียบร้อย อ่ะจอเนี่ยมันเป็นจอแบบเหมือน glossy อ่ะมันจอใสๆอ่ะมันจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายหน่อยนะครับ เป็นจอ touchscreen นะ จากมุมมองเนี่ยเขาบอกว่ามองได้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาคือเป็นจอ ไอ พี เอส เลยนะครับเนี่ยเอียงแบบนี้ก็คือสีสันเหมือนเดิม แต่ว่ามุมสะท้อนแสงเปลี่ยนแค่นั้นเอง แต่ว่าสีไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สีไม่ได้เปลี่ยน อ่ะดูหน่อยปรับอะไรได้บ้างนะครับ ด้านซ้ายนะครับ backlight นะครับ กด touchscreen กดไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมอาจจะไปเผลอล็อกไอ้ปุ่มนี้อยู่นะครับ ก็คือตรงนี้มันเขียนว่า Light ยู ไอ นะครับ ซึ่งมันเป็นปุ่มล็อกก็แหละ ผมปลดมาอีกทางหนึ่งคือปลดล็อกปุ๊บเท่านี้ผมก็สามารถ touch screen ได้แล้ว ปุ๊บนี่ นี่คือความสว่างนะครับ นี่ปรับ touch screen ความสว่างได้อ่ะ reset ก็ได้ reset นะครับ back กลับก็ได้ปกติตอนนี้ก็สว่างสุดอยู่แล้วนะครับ ปรับ contrast ได้นะครับ ปรับ contrast โอ้เพิ่มลดหนาบางพระเจ้าช่วยอ่ะ reset นะครับ back กลับ sharpness ปรับได้ chroma ปรับได้ chroma เราจะปรับทำอะไรเนี่ยอ่ะสีตุนจะ อ่ะสีเป็นขาวดำเลยนะครับ กับสีแปรดเลยโอ้โหอ่ะ reset back กลับได้ tint ปรับได้โอ้โหตัวเขียวตัวชมพูปรับได้ <laughs> Color Grader นะครับ นี่มี Color Grader ด้วยมันคืออะไรยกตัวอย่างเช่นปุ๊บจิ้มไปที่อันหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น LUT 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 สาม LUT สี่ LUT ห้าตัวเกรดหนึ่งเกรดสองสมมติว่าผมเลือกอันที่หนึ่งนะครับ เกรดอันที่หนึ่งนะครับปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปเลือก edit เราก็จะสามารถปรับ hue ได้เนี่ยปืดปืดปืดโอ้โห ปรับสีปากผม อือหืออ่ะแล้วกลับปรับ sat ได้ อือหืออือหือ อ่ะผมม่วงไปแล้วอะ ปรับ value ได้ด้วย งง อ่ะ นี่คือ color grade หนึ่งนะครับ ไป color grade สอง แล้วก็กด edit ปรับเหมือนกันนะครับ เอาว่าอันนี้ให้มันเล่นเองแล้วกันนะ ปิดไป back กลับ แล้วที่เหลือก็เป็น setting setting นี้ก็เป็น display flip เราจะ flip หรือเปล่านะครับ ถ้าเราจะ flip เราก็กด on ตรงนี้ มันก็จะเด้งมาตรงฝั่งนี้นะครับปุ๊บ เราจะ H flip หรือว่าจะ flip แค่แกน Y นี่ปุ๊บ flip ไป flip มาอยู่ที่แกน H แกน V back ปรับ volume ของ headphone ได้นะครับอ่ะ reset ปรับ volume ของไมค์ได้นะครับ ไมค์ in ได้นะครับ เป็นการ capture ไง Image Reset ทั้งหมดนะครับอืม System Reset ทั้งหมดนะครับ จบแค่นี้ Setting ข้างล่างตรงนี้ใช้ง่ายมาก ที่เหลือก็คือการ touch screen แปะไปตรงหน้าจอนะครับปุ๊บขึ้นมาก็จะมีฟีเจอร์งานวิดีโอนะครับ มี ทรี ดี LUT ทรี ดี LUT ที่ใส่เนี่ยปุ๊บเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วก็มันก็จะเลือกจาก ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี ที่อยู่ในที่เขาแถมมาเนี่ยเลือกได้กดเข้าไปก็จะมี LUT ของ Canon อย่างนี้ LUT ของ Fuji LUT ของ เอ็กซ์ ที สาม Nikon โอ้โห คือที่มันที่มันให้มาเนี่ยก็มี Pana มี Sony มี Canon มี Fuji แล้วนะ เออก็เออก็เยอะนะ ให้มาเยอะนะ ก็ปิดไปก่อนละกัน back นะครับ มีอะไรอีก Vertical Expansion อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัว ปรับเส้นแนวตั้งว่าจะมาสตาร์ทที่ลายไหนฝั่งนี้ แล้วก็กด flip อีกทางนึงมันจะปรับเส้นที่ลายไหนฝั่งนี้ ซึ่งปรับทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ไว้ทำอะไรวะรู้แต่ว่ากดๆไปแล้วมันก็พอได้อะหมายถึงเป็นไกด์ไม่ให้เกินเหรอทำอะไรได้อีก button นะครับ มี zebra ปรับ zebra ได้ เปิด peaking ได้ เปิด False Color ได้ หมายถึงว่าไอ้ปุ่มนี้จะให้มันเป็นอะไรนะครับ เอฟ สอง เนี่ย เป็น Luma เป็น อาร์ จี บี Waveform นะครับสมมุติว่าผมเปิด F button ดูปุ๊บ นี่เป็น Waveform มี Waveform มาอยู่ตรงนี้ มุมขวานี่นะครับ อืม อาร์ จี บี Waveform เอฟ สอง แต่เราสามารถเปลี่ยน เอฟ สอง ได้นะครับ เอฟ สอง เนี่ยเปลี่ยนเป็น Zebra นะครับ อ่ะ back กลับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากไอ้ตัวนี้กด เอฟ สอง ปุ๊บ นี่ได้ Zebra มาแล้ว ทีนี้ก็ลายยับเลยนะครับ Zebra มี False Color ด้วย อ่ะ เอฟ สอง เป็น False Color ซ้ำเข้าไปอีกอันหนึ่งนะครับ ยับเยอะไปหมดเลยตอนนี้ ปิดปิดปิดให้หมด อ่ะ ก็เรียกว่ามาตั้งได้อะแหละ ดูดิ ปิดไปก่อนนะครับ ปรับฟังก์ชันได้นะครับ ฟังก์ชันของ Peaking เนี่ย จริงๆ เราจะเปิด Peaking ตอนนี้เลยก็ได้ เห็นไหมแว่นผมเป็นสีแดงนะครับ โฟกัสอยู่ใกล้ๆดวงตาผมตอนนี้ อืม Zebra on อ่ะ ปิดเปิดแบบ manual นะครับ อ่ะ False Color นะครับ มาเปิดนะครับ มี ARRI Style ด้วยนะครับ ARRI User ARRI Style โอ้โห แม่งเยอะว่ะ มี Tooltip ด้วยว่ะ โอ้โห เยอะจัดนะครับ อ่ะ ปิดไปก่อน False Color ปิด Luma Waveform มี อาร์ จี บี Waveform มี Audio Meter นะครับ Audio Meter Audio Meter เนี่ย อ่ะ เปิด เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีกราฟเสียงอยู่ตรงนี้ ข้างบนนี้ เห็นไหม ซึ่งมันรับเสียงจากกล้อง เออ ตอนนี้กราฟเสียงเป็นของกล้องนะ สลับเสียงไปอยู่ซ้ายขวานะครับ นี่ ปรับเข้มปรับอ่อนได้ด้วยนะครับ Translucent นะครับ นี่อ่อนนะครับ นี่ปิดเข้มจัดนะครับ แอล อาร์ Swap นี่ แอล อาร์ Back กลับ สุดท้ายนะครับ Setting ปึ๊บ หมดแล้ว Display Web Setting System Sound Config ก็เพิ่มลดเสียงไมค์เพิ่มลดเสียง Volume Firmware ภาษาเป็นภาษาอังกฤษ โอ้ยดี Transparency ไม่เอา เอาชัดๆแบบนี้ พัดลมเลเวลห้า max สุด ดังสุดเลย อ่ะ อันนี้กดให้ดูนะฟีเจอร์งานวิดีโอในการ touch screen ของมันนะครับ ต่อจอได้แบบนี้ มันคือการ touch screen จิ้มนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมล็อก ยู ไอ นะปุ๊บ แบบนี้ปุ๊บ มันจะไม่โชว์ info อะไรเลย แล้วก็จะ touch screen ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็คือเหมือนเอาเจ้าหน้าจอนี้เอาไปไลฟ์ ผมลองเอาจอนี้นะครับ มาต่อที่ข้างบนหัวกล้องนะครับปุ๊บ อ่ะ ล็อกติดไปก่อน อ่ะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมลองต่อจอให้ดู เอาละผมมีจอ monitor อยู่ตัวหนึ่งก็เป็นจอคอมธรรมดาเลยครับ ไอจอนี้มันคือจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ ทีนี้ผมต่อออกจาก HDMI out นะครับเออไอเนี้ยมันมีพอร์ต HDMI out อยู่ข้างๆ ผมต่อเลย โชว์มา อ่า ภาพมานะครับ โอเค มาหมด นี่ภาพที่มาตอนนี้ ก็เป็น Clean HDMI ที่ออกมาจากตัวกล้อง อาร์ ห้า Mark ทู ซึ่งถ้าผมจะเปลี่ยนให้มันมี Info Display นะครับผมก็กดเมนูแล้วก็ค่อยๆนั่งเลื่อนเอาว่ามันจะอยู่ตรง ตุ๊ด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  HDMI Info Display ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นจออย่างเดียว นี่ ภาพบนจอนี้ก็จะโชว์ Info ของกล้อง อาร์ ห้า Mark ทู ของผม อ่าสำหรับบันทึกจอเอาไปใช้สอนได้ จริงๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ต่อภาพออก HDMI Pass Through เอาได้นะครับ ทีนี้ทั้งหมดนี่ต่อ USB เข้าคอมเป็นการ์ด capture ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเอาสายที่เขาแถมมาให้อยู่นี่ อ่า สาย USB นะครับ สามจุดศูนย์ Type A to C พอร์ตอยู่ฝั่งนี้เสียบเข้าไปปุ๊บ ผมมีโน้ตบุ๊กอยู่หนึ่งตัว เปิด โอ บี เอส ไว้แล้วนะครับ เสียบ USB เข้าไป ปั๊บ อ่ะ เรามาดูกัน กดบวก Video Capture Device กดโอเค Device ที่ขึ้นนะครับ มันจะชื่อ USB สาม Video ตรงนี้เลยเห็นไหม USB สาม Video นะครับ อ่ะ เรากดนะครับ กดปุ๊บ ภาพมานะครับ โอเค ภาพมาเจอความละเอียดตอนนี้นะครับ กด Custom นะครับ ไปที่ Resolution เลือก หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็คือสูงสุด Full HD นั่นเองนะครับ frame rate ล่ะ มากสุดก็คือ หกสิบ เฟรมนะครับ เอา USB ออกมาได้ หกสิบ เฟรม โอเค ก็ชัดดี อ่า ตอนนี้ก็เอาภาพเข้ามาแล้วติด Info นิดหน่อยนะครับ ของ อาร์ ห้า Mark ทู ถ้าเกิดว่าผมจะปิด Info ผมก็ต้องกดเข้าเมนูของมันนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพกล้องบวกจอแบบนี้ ฮะ ภาพมาแบบนี้เรียกว่ามาหมดเลยนะครับ เนี่ยมาหมดทุกช่องทางทุกทางเลย ทีนี้เสียงมาหรือเปล่านะครับ กดบวกนะครับ แล้วก็ Audio Input Capture กดโอเค ปั๊บ เลือก Digital Audio Interface USB สาม นะครับ มาเหมือนกันนะครับ กดโอเค กดส่งไปนะครับ เสียงมานะครับ ถ้าใน โอ บี เอส ผมก็จะชอบใส่ฟิลเตอร์ บวก Noise Suppression เข้าไป เหมือนเดิมนะครับ ปรับไปสักลบสิบห้าแบบ static แบบนี้ โอเค มา ทีนี้เดี๋ยวลองบันทึกทั้งในกล้องแล้วก็ใน โอ บี เอส ให้ดูนะครับ ว่าการ์ด capture ในตัวของมันเนี่ย มันดีขนาดไหนนะครับ มันต่างจาก Original File มากหรือเปล่า ที่ Full HD หกสิบ นะ แต่ผมเห็นจากกราฟเสียงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณบันทึกไปแบบนี้ เสียงที่จะเข้าคือเสียงอะไรพัดลมของไอ้เจ้าตัว PL5 ตัวเนี้ย ไอ้ Portkeys PL5 ตัวเนี้ยผมบอกนะ เสียงพัดลมดังใช้ได้นะครับ ถ้ามันเล็กบางขนาดนี้มันต้องแลกมาด้วยการระบายความร้อนที่หนักหน่วง ดังนั้นผมขอต่อไมค์เข้าไปนะครับ step แรกขอไมค์ไปที่กล้องก่อนปึ๊บ test test ไมค์ไปที่กล้อง หนีบนี่เข้าไปอ่ะเสียบที่ปกเสื้อผมห้อยเต็มไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ลองบันทึกดูนะอ่ะภาพที่บันทึกอยู่ตอนนี้นะครับ คือภาพจากกล้อง อาร์ ห้า Mark ทู นะครับ ก็ลองเทียบกันดูคุณภาพจากกล้องเอ่อบันทึกใน Memory ใน เอส ดี card เทียบกับบันทึกผ่าน โอ บี เอส ซึ่ง โอ บี เอส ไม่ได้ผิดอะไรนะ คือการ์ด capture คือตัว PL5 ตัวที่อยู่ข้างบนหัว อาร์ ห้า Mark ทู ตัวนี้ ภาพจาก PL5 การ์ด capture PL5 แบบเนี้ยโอเคไหมอ่ะให้ดูหน้าหน้าใกล้นะครับ สีสันเป็นแบบนี้ก็นี่เลนส์สิบหกมิล f สองจุดแปด นะครับ อ่ะ อาร์ ห้า Mark ทู อาจจะดูมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าผมเอ่อปรับแสงไว้มืดๆ อืม คุณภาพภาพเป็นยังไง โอเคไหม นี่สีเดิมๆ original เลยนะครับ แน่นอนภาพจาก เอส ดี card ที่บันทึกลงในกล้องชัดกว่าอยู่แล้ว แต่ภาพจากการ์ด capture frame rate ได้ หกสิบ เฟรมนะ เออ ดูตอนนี้ได้ หกสิบ เฟรมนะ ใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้คือจบเลยนะ ไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ เราอยากจะไลฟ์แล้วกล้องไม่มีจอ flip กล้องไม่มีจอ flip ใช้ตัวนี้เป็นจอ flip แล้วต่อ ยู เอส บี เข้าที่คอมพิวเตอร์แบบนี้เลย จบเลย มาทั้งภาพทั้งเสียง เสียงชัดไหมอ่ะ เออ นี่เสียงจากกล้องนะครับ ชัดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ รอบต่อมานะผมลองต่อไมค์นะครับ เข้าที่พอร์ตไมค์นะครับ พอร์ตไมค์ก็คือพอร์ตสีชมพูตรงนี้นะครับ ต่อเข้าไปตรงนี้ in ตรงนี้เลยพอเป็นแบบนี้แล้วปรับอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ต้องมาปรับที่เอ่อ setting แล้วก็ sound นะครับ แล้วก็ที่ไมค์ volume นะครับ test test สวัสดีครับ มันดูดังไปผมก็ขอลดลงหน่อยเหลือสักสองแล้วกันสองหรือจริงๆผมเป็นคนเสียงดังอ่ะ ขอลดเหลือหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเสียงที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเสียงจากอะไรนะครับ เป็นเสียงจากการ์ด capture หรือเปล่าอ่ะหาแจ็คมาอุด อาร์ ห้า Mark ทู ก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ อุดเสร็จก็ยังได้ยินเสียงอยู่ แสดงว่าเสียงไมค์ in เข้านะครับ ปัญหาคือตอนนี้ผมลดลงมาเหลือเลเวลหนึ่งนะพอเป็นเลเวลศูนย์นี่เสียงหายแล้วนะครับบิวไมค์ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ผมเลือกแค่เลเวลหนึ่งเนี่ยหนึ่งไมค์ in หนึ่งไม่ได้ยินสามสามโอเคสาม test test โอ้แสดงเอาเริ่มได้ยินแล้ว แสดงว่าปัญหาคือมันเอาเสียงของ อาร์ ห้า Mark ทู มาด้วยเดี๋ยวอ่ะผมตั้งเป็นไมค์ volume สิบเลย สิบ ยังดังอยู่แค่นี้เลย เออมันดังได้แค่เนี้ย headphone ได้ยินเปล่าวะ ผมลองสวมหูฟังฟังแป๊บ แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นไง เสียบเข้าไปที่พอร์ตสีเขียวตรงนี้นะครับปึ๊บ โอเค ไม่ได้ยินครับ ถ้าเสียบแบบนี้จะไม่ได้ยินอะไรเลย เพราะว่า อาร์ ห้า Mark ทู ผมโดนแจ็ค สามจุดห้า เสียบหลอกไว้อยู่ตอนนี้ แปลว่าเสียงที่ Monitor เนี่ยต้องผ่าน HDMI เท่านั้น คือเสียงจาก HDMI ไม่ได้ Monitor ผ่านไอ้แจ็ค สามจุดห้า มิลที่มันอยู่ข้างๆพอร์ตไมค์ตรงนี้นะครับ โอเค รู้เรื่อง test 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 ขอฟังหน่อยสิ test สวัสดีครับ test สวัสดีครับ โอ้ เสียงมาครับ แต่เบา แต่เบา เออ ดังนั้น แต่ถ้าเกิดว่าผมถอดไอ้ อาร์ ห้า Mark ทู ตรงนี้ตรงแจ็คนี้ออกปึ๊บ โอ้โห มันรวมเสียงรวมเสียงกัน อืมเข้าใจละ ปึ๊บมันเป็นการ์ด capture ที่รวมเสียงกันรวมเสียงไมค์ in ของตัว PL5 รวมกับเสียงของกล้องที่ผ่าน HDMI มา ถ้าเป็นแบบนี้ต้องระวังนะ ถ้าเกิดว่าคุณต่อไมค์เข้าที่ตัวจอแล้วอะแล้วคุณไม่ได้ปิดไมค์ของตัวนี้นะ เสียงผสมเลยนะครับ เดี๋ยวผมอัดให้ดู อ่ะ อันนี้เป็นเสียงที่บันทึกผ่าน โอ บี เอส นะครับ รอบที่สองก็คือทดสอบไมค์จะสังเกตว่าเสียงมันค่อนข้างเบา เพราะตอนนี้ผมปิดแจ็คของ อาร์ ห้า Mark ทู ไปแล้วทำให้มันได้ยินแต่เสียงของไมค์ in ของตัว PL5 ซึ่งเสียงมันเบานะครับ เสียงมันเบา เสียงเข้านะลองผมลองเป่านะ เนี่ยเสียงเข้านะครับ แต่ว่าเบามากเบามาก แต่ถ้าเกิดว่าผมถอดไอ้แจ็คที่ อาร์ ห้า Mark ทู ออกนะครับ ปึ๊บ
ปึ๊บนี่เสียงมันจะผสมกันเลย ก็คือตอนนี้เป็นเสียงอ่าผมว่าได้ยินชัดสุดก็คือไมค์ built-in ของ อาร์ ห้า Mark ทู ที่มันอยู่บนหัวเนี่ยเออ เป็นแบบนี้ไปดังนั้นเรื่องนี้ต้องระวังนะครับ อยู่คุณไปเอาไมค์ติดเข้าไปที่ตัว PL5 แล้วก็คิดว่าจะใช้ไมค์จาก PL5 อย่างเดียวเข้าการ์ด capture เข้าคอม โอ บี เอส ไอ้เหี้ย กล้องคุณยังไม่ได้อุดพอร์ตไมค์เสียงไมค์ built-in เข้าหมดนะ แสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้การ์ด capture ตัวนี้มันเหมือนทำตัวเป็นมิกเซอร์เล็กๆในตัวนะครับ ผมขอเสียบคืนก่อน
ซึ่งไอ้มิกเซอร์เล็กๆตัวนั้นนะครับ ผมปรับไมค์ volume เป็น สิบ แล้ว มันก็ยังดังอยู่แค่นี้ต้องไปเพิ่มเอาในซอฟต์แวร์เอาแล้วล่ะอ่ะแล้วก็อีกอันหนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้สวิตช์นะครับ ผมไม่ได้สวิตช์ตัวนี้เป็น Live ยู ไอ นะครับ มันก็จะขึ้น Info ถ้าผมสวิตช์ไปปุ๊บ อ่ะ ไม่มี Info หมายถึงว่า Info ของ อาร์ ห้า Mark ทู เราปิดอยู่แล้ว แต่ Info ของตัว PL5 เนี่ย ปิดเปิดเนี่ย คือขึ้นอยู่กับเราสับสวิตช์ข้างบนนี้หรือเปล่านะครับ แค่นั้นเอง อ่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิดก็ไป clean clean แบบนี้ อืมอ่ะประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องเสียงอ่ะตอนนี้ก็เบาอยู่นะ วิธีแก้คืออ่ะถอด อาร์ ห้า Mark ทู ตัวจุกปิดนี่ออก
นะครับ เสียงก็ดังขึ้นมานะครับก้องๆหน่อย แล้วผมก็ถอดไมค์ออกจากตัว PL5 ปึ๊บไมค์ wireless นะ เอามาต่อเข้า อาร์ ห้า Mark ทู เหมือนเดิม
ปึ๊บอ่ะเสียงที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ <laughs> โอเคไหมสีสันที่ออกมาก็คือ pass through out เลยนะครับ pass through out เลย โดยที่ภาพจากกล้องก็มานะ ภาพจาก PL5 ก็มานะครับ ภาพจาก HDMI pass through ตรงนี้ก็มาเหมือนกันนะครับ มาทุกทางออกทุกทางใช้งานได้ ต่อไปผมอยากรู้ว่าต่ออยู่แบบนี้เราอุตริดึงแบตออกจะเป็นยังไงนะครับ ดึงแบตออกดึงแบตออกอ่าเราต้องปลดล็อกข้างบนตรงนี้ผมลองดึงแบตออกดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ภาพยังติดอยู่เห็นป่ะ เออ คือตอนนี้มันเหมือนสวิตช์ไฟไปที่ USB เลยโคตรดี เพราะว่า USB ตอนนี้ต่อเข้ากับ โน้ตบุ๊กอยู่ คือต่อเป็นการ์ด capture ถอดออกไปแบบนี้คือเป็นการ์ด capture เนี่ยใช้ยาวๆเลยครับมาโคตรดีดีมากเลย เป็นการ์ด capture ในตัวแบตไม่ต้องใช้ หมายถึงว่าไม่ต้องกลัวแบตหมดอะถ้าเกิดว่าจะต่อไลน์ต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ ทีนี้มาหาคำตอบกันต่ออีกสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต่อ power bank ได้ไหม มันได้อยู่แล้วนะครับอ่ะผมถอดตรงนี้ออกมันก็จะดับนะ สมมุติว่าผมถอดออกนะปุ๊บดับหมดนะครับ โอเค ทีนี้ผมมี power bank อันหนึ่งเสียบเข้าไปปั๊บ อ่ะเสียบนะ วางหน่อย สวิตช์มา on เถอะหรืออยากรู้ว่าติดไม่ติดนะครับ ข้างบนนี้มันจะมีไฟสีเขียวเห็นไหมครับ ปิด เปิด ปิด เปิดนะครับ ไฟสีเขียว สวิตช์ง่ายๆแค่นี้ ผมว่าปุ่มเนี่ยน่าจะไปโดนถ้าใครมือบอลมาเล่นเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาง่ายเหมือนกันนะ อ่ะภาพก็จะมานะครับ ภาพมาที่จอ PL5 แล้ว แล้วก็ออก HDMI Pass Through Out มาที่จอ Monitor ข้างๆ ตรงนี้ อืม สรุปใช้ power bank ได้ จบ สบาย ถ้าจะปิดก็สับสวิตช์ตรงนี้ลงไปก่อนครับ ปิดปุ๊บ แค่นี้ ทีนี้ผมลองเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปใช้ถ่าย stage ดูนะครับ ก็คือเอาไปต่อกับแบตเตอรี่ตัวเนี้ยแล้วก็เอาไปลองใช้งานดูว่าเป็นยังไงนะครับ เออเนื่องจาก stage มันมืดนะครับ ดังนั้นจอมันก็สว่างดีใช้ได้ เคยเอาไปใช้ตอนกลางวันแล้วก็สู้แดดดี แต่ไม่ได้หมายความว่าแดดเปรี้ยงแรงมากๆ ชนตรงๆตอนเที่ยงมันสู้ได้นะสู้ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแดดแดดตอนเย็นๆตอนเช้าๆแล้วให้มันสว่างกว่าจอของตัวกล้องเนี้ยสบาย stage ที่ผมไปถ่ายนะครับ ผมก็จะต่อกล้องนะครับ แล้วก็เสียบแบต เอ็น พี เอฟ เก้าเจ็ดศูนย์ ไปเนี่ยแหละ ภาพก็ชัดนะครับ backlight ผมเลือกจัดเต็มสีสันของจอนี่ดีงามนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าต่างจากที่บันทึกมาสักเท่าไหร่นะครับ แล้ววันนั้นผมเอาหัว pan วิดีโอตัวเล็กไปด้วยนะครับ แล้วก็กล้องแม่งก็หนัก แต่ว่าพอมีไอ้เจ้าตัวนี้ติดอยู่ข้างบนแล้ว ไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นภาระหรือว่าหนักหัวอะไรเพิ่มนะ เพราะตัว body เนี่ยมันเบามากนะครับ มันแค่แบบขีดครึ่งเองนะครับ บวกแบตเข้าไปก็สองขีดกว่าเองนะครับ ผมถ่ายยาวอยู่ สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะ เปิดไว้ตลอดนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย จอที่กล้องผมก็เปิดจอ flip ไว้ควบคุมนะครับ ไอจอด้านบนก็เป็นจอใหญ่ๆไว้ดู ก็โอเคนะ อันนี้เหมือนแค่ไปเปิดดูเพิ่มเฉยๆนะครับ เป็นงานง่ายๆ ต่อไปนะครับ ลองเอาไปใช้ถ่ายรีวิวดูนะครับ รอบนี้ใช้ USB Type C นะครับ ต่อกับปลั๊กเลย ผมใช้กล้อง Lumix เอส เก้า นะครับ เอส เก้า เนี่ย มันก็ต่อ Micro HDMI แปลงสายเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่เสียบแบตนะครับ เสียบเป็น USB นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับปลั๊กไฟบ้านเลยครับ ต่อ USB-C เข้ากับตัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็เรียกว่าถ่ายได้ยาวๆ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีอาการ overheat อะไรใดๆนะครับ เล็กบางเบา แต่นี้ผมลืม flip จอกลับแฮะ ภาพเลยไม่เหมือนในกล้องเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรให้เฟรมมันสวยก็พอ
คือไอ้เจ้าตัวนี้พอมันต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ เฮ้ย มันค่อนข้างทำให้งานตอนใช้งานจริงเนี่ยมันยืดหยุ่นพอสมควร คือมันอาจจะสว่างแค่ประมาณ ห้าร้อย nit นะครับ แต่ว่าผมก็เหลือเฟือกับการเอาไปใช้ถ่ายข้างนอก หรือว่าเป็น monitor ที่สองไว้ดูละ คือมันใหญ่ขึ้นน่ะ ใหญ่กว่าเดิมเยอะนะครับ จากจอ สาม นิ้วเป็นจอ ห้าจุดสี่ นิ้วเนี่ย ความละเอียดก็ชัด สมมุติว่าผมมีอุปกรณ์เสริมอยู่ตัวหนึ่งอันนี้คือ Ulanzi พี เอ ศูนย์ สาม นะครับ มันสามารถต่อตัวแบต เอ็น เอฟ เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ อ่า แล้วก็ต่อสายนะครับ ยู เอส บี Type C to C นี่เป็น พี ดี output เสียบเข้าไปตรงนี้ ปั๊บ อันนี้สายแถมของมันนะ เราต่อเข้าไปตอนนี้เลย สมมุติว่าแบตไอตัวหลังจอเนี่ยจะหมด เสียบเข้าไป ปั๊บ อ่า แบบนี้ทำงานอยู่ปะวะ โอเค ทำงาน ผมวางไอแบตตัวสำรอง Type C ตรงนี้ไว้ข้างก่อนนะ แล้วผมถอดไอแบตตัวข้างหลังนี่ออกมานะปึ๊บ อ่าดับ <laughs> ผมว่าไฟอาจจะไปไม่พอ แต่ถามว่ามันจะติดต่อไหม เดี๋ยวมันก็จะติดนะ เพราะว่าไฟเขียวข้างบนเนี่ยขึ้นแล้ว เนี่ยขึ้น เออ ก็เรียกว่าใช้ได้ ใช้ได้ แต่ไม่เหมือนตอนต่อคอมนะ ต่อคอมผมว่าไฟที่ปล่อยออกมาแรงมากกว่านะครับ ทำให้แบบมันไม่มีขาดตอนเลย ดังนั้นใครคิดจะทำแบบนี้ก็ระวังมันดับไปด้วยนะ pass through out ก็ดับไปด้วยนะครับ ต่อ ซี ทู ซี ได้ เอ ทู ซี ได้ คุณจะเป็น power bank หรือเป็นแหล่งจ่ายไฟ ยู เอส บี Type C ที่แปลงจาก เอ็น เอฟ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าห้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ อะไรก็ได้ ให้ที่สำคัญก็คือ ผมถอดออกอีกรอบนะ จอดับนะ ปึ๊บ แหมชอบจริง
คือแม่งต่อเป็นการ์ด capture ได้นี่แหละ อ่ะ เสียบเข้าไปที่คอมก่อนนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ปึ๊บ เนี่ย ไฟเขียวขึ้นติดนะครับ ภาพจอก็มา โน้ตบุ๊ก Video Capture นะครับ กด Active กด Active ปึ๊บ ภาพมา นี่ อ่ะ ภาพมา หมุนกล้องกลับมา ภาพก็มานะครับ นี่มาหมดเลย มาทุกตรง คือโคตรสบายอ่ะ ภาพออกมาก็ไม่ได้แย่ มาทั้งภาพทั้งเสียงด้วยนะครับ สมมติไปออกต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานง่ายๆเนี่ยพกตัวนี้ไปเป็นจอ Monitor เป็นการ์ด capture ด้วย ก็ง่ายก็สบายดี เห็นไหม แต่ข้อจำกัดอาจจะอยู่ที่สาย USB มันจะสั้นแค่นั้นเองก็คืออาจจะแค่แบบตั้งไว้ใกล้ๆ Portkeys PL5 นะครับ ราคาอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ตอนนี้ลดอยู่ประมาณเหลือ ห้าพัน กว่าบาท นี่หน้าเว็บ Official ของเขานะ ผมไม่รู้ว่าในไทยเนี่ยมีใครเอามาขายบ้างนะครับ เพราะว่ามันเจ๋งดีอะเออ Portkeys เนี่ยผมเคยรีวิวตัว พี ที หก ไปแล้วนะครับ มันก็ใช้งานง่ายราคาประหยัดดี แต่ตัวนี้มันรวมการ์ด capture เข้าไปด้วย แล้วก็น้ำหนักโคตรเบาเลย ผมรู้สึกว่าแม่งน่าใช้มาก มี Type C ด้วยนะครับ ฟีเจอร์วิดีโอ peak อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ใช้เลย ผมแค่ต้องการจอสว่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ ห้าร้อย nit ก็เออค่อนข้างสว่างนะ แต่ว่าไม่ได้สู้แดดแบบเปรี้ยงนะครับ ถ้าแดดเปรี้ยงเนี่ยต้องพัน nit ขึ้นไปอ่ะ มีตัวล็อกนะครับกัน touch screen ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ล็อกก็จะมี touch screen แบบนี้เนี่ย ล็อกปุ๊บกดไม่ได้ เออ มันก็โอเคนะ ใช้ง่ายดี อืม เบามากครับ เบาโคตร อ่ะ จบแล้วครับ คลิปรีวิววันนี้ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบนะครับ ไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ